อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อครับผมมาพบกันเนาะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะในค่ำคืนนี้ก็อีกแล้วนะครับก็จะมาส่งท้ายข้อมูลเข้านอนก่อนหลับฝันดีนะครับผมในค่ำคืนนี้นะครับ เหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้นสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะฮะทำการบ้านให้ดีๆเด้อนะครับ หลายท่านนะฮะก็อาจจะคำนวณหรือคัดเลขเนี่ยได้แล้วเนาะนะฮะเหลือแค่ซื้อเท่านั้นเองนะครับผมหลายท่านก็เหมือนกันเนาะอาจจะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับก็ขอให้ ถูกรางวัลใหญ่นะครับผมในงวดนี้วันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของสรุปบนแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะครับอาจารย์เทียนกงนั่นเองเนาะเสียบนแอดสตางค์นะครับผมเด่นล่างแอดปิมมี่แล้วก็จะมีข้อมูลของชุดล่างเทพบันลือกันอีกด้วยนะครับผมเอาละเรามาเริ่มที่ข้อมูลแรกเลยนะครับผม เรามาเริ่มที่ข้อมูลแรกเลยเนาะเป็นข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนเจ้านี้เนี่ยฮะไม่ทราบชื่อแต่ก็ถ้าใครนะฮะ ติดตามแอดตลอดเนาะก็น่าจะรู้ว่าเจ้านี้เนี่ยฮะแบ่งปัน บางงวดนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานี้แอดไม่เห็นเนาะนะครับก็มาในงวดใหม่นะครับวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้า ให้มาที่เด่นนะครับเจ็ดและเก้าที่เป็นชุดเลขเด่นสองตัวบนเจ็ดและเก้านะครับผมใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับผม และข้อมูลต่อไปก็จะมาดูต่อที่ข้อมูลของแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะครับผมอ่าซึ่งว่าที่ผ่านมานะครับเป็นอ่า ใบสิบเลขขายดีประจำงวดเนาะเข้างวดที่ผ่านมาคือเจ็ดเก้าอันดับที่หกนะฮะแต่เป็นตัวกลับนั่นเอง มาในงวดใหม่ล่าสุดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับอันดับที่หนึ่งจะครองไปที่สามแปดที่สองจะเป็นสามเก้า นะฮะแล้วก็เรียงเลยไปที่ห้าสาม แปดเก้า เจ็ดเจ็ด ห้าแปด ห้าสี่ หกแปด ห้าศูนย์และหกสาม สิบเลขขายดีประจำในงวดนี้หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านั่นเองนะครับจากแม่จำเนียนลอตเตอรี่ใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยเด้อ และข้อมูลต่อไปจะเป็นของอาจารย์วิมลพวงน้อยนะครับซึ่งวันที่ผ่านมา เข้าไปที่ห้าเจ็ดล่างตรงๆเลยเด้อนะครับเอาละมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะก็จะมีชุด นะครับ สามหกเจ็ดและก็สามหนึ่งเจ็ดที่เป็นชุดสามตัวบนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีหกเจ็ดและก็หนึ่งเจ็ด สองตัวบนนะครับผมสรุปล่างนะครับคือห้าเก้าและเก้าห้าที่เป็น ชุดล่างของอาจารย์วิมลพวงน้อยใครที่ติดตามอยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์วิมลพวงน้อยนะครับส่วนใบนี้จะเป็นของอาจารย์ถนนสายบรรณตราดนั่นเองนะครับ ซึ่งวันที่ผ่านมาก็หลุดมาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับมี ชุดนะครับมีชุดเจ็ดแปดหก สามแปดเจ็ดและสามแปดหกที่เป็นชุดสามตัวบนนั่นเองนะครับ ชุดนะฮะสี่เก้า สี่สามและห้าเก้าที่เป็นชุดสองตัวบนล่างเหมือนกันจากอาจารย์สมยศนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่อไปก็จะมาต่อที่อาจารย์ชัยกูลนะครับผมซึ่งว่าที่ผ่านมานะครับ หลุดเนาะ หรือเข้าเฉพาะเลขวิ่งบนเท่านั้นคือเก้านะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะจะมีชุดล่างทั้งหมดสี่ชุดเนาะมีแปดสามนะครับ เจ็ดแปด แปดสองและแปดห้านะฮะสี่หางเน้นๆเลยนะครับจากแอดชัยกูลใครที่ชื่นชอบผลงานเนาะรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชัยกูลด้วยนะครับขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อนะครับผม และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลของเชฟต้นและก็แม่แจ็คกี้เนาะนะฮะซึ่งว่าที่ผ่านมานะครับก็ไม่เห็นข้อมูลชุดนี้มาลงให้เนาะก็ต้องขออภัยสมาชิกด้วยที่เก็บข้อมูลไม่ครบอีกแล้วนะครับผมมาดูงวดใหม่กันเนาะเชฟต้นนะฮะวันที่หนึ่ง มีนาคมหกสิบห้าเลขวิ่งให้มาที่ศูนย์รองไปที่แปดตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีศูนย์ห้านะฮะศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สอง แปดสอง แปดสี่ แปดหกและแปดสามที่เป็นชุดจับคู่สองตัวบนล่างนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สี่และเก้าศูนย์สองนะฮะจากเชฟต้น นะครับใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยนะครับส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลของแม่แจ็คกี้เนาะจะมีเลขวิ่งให้มาที่ห้ารองสี่นะครับเลขวิ่งเด่นห้ารองสี่นะครับผม แล้วก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ สี่สาม แปดสี่ และก็ ห้าหก นะฮะชุดกัน จะมี สี่หนึ่ง และ สี่หก นะฮะเป็นชุดจับคู่ สอง ตัวบนล่างจากแม่จักกี้เนาะ แล้วก็จะมีนะครับ เก้าห้าสอง เจ็ดห้าเก้า อ่า เจ็ดห้าสาม และก็ สี่ห้าแปด นะครับเป็นชุด สาม ตัวด้วยนะครับผม ทั้งทั้งสองอาจารย์ท่านนี้เนี่ยนะครับใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเชฟต้นพร้อมแม่จักกี้ด้วยนะขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อนะครับและข้อมูลต่อไปจะเป็นของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าไปที่แต้มจะเป็นสองเนาะนะฮะสูตรนี้จะเป็นสูตรแต้มรวมล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ เข้าไปที่แต้มรวมจะเป็นสอง ห้า และก็เจ็ดเป็นสิบสองนั่นเองนะครับผมมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับแต้มรวมล่างก็จะมีเจ็ด แปด ศูนย์ สาม และเก้านะครับผมนะใครที่ติดตามของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผมและข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลของหน่วยบนนะฮะจากแอดสามารถสองสูตรชนเนาะงวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าไปที่เจ็ดนะครับผมหลักหน่วยนั่นเองมาดูงวดใหม่กันนะฮะวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับ ก็จะมีเด่นหน่วยบนสองสูตรชนศูนย์ หนึ่ง และเก้านะฮะสามตัวนี้จะมาตัวไหนติดตามกันเด้อนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสามารถสูตรหน่วยบนชนสองสูตรนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นเลขนะฮะเด่นบนสองสูตรจากอาจารย์จี้บันนั่นเองนะครับผมงวดที่ผ่านมาอาจารย์จี้บันนะสูตรที่หนึ่งหรือสูตรสีฟ้านะครับเข้าไปที่เก้าหลักสิบเนาะนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะเด่นบนก็จะมี สามนะครับ หนึ่งแล้วก็แปดเนาะสูตรที่สองหรือสูตรสีเหลืองนะครับก็คือหนึ่ง สี่และก็หกทั้งสองสูตรนี้ ให้ชนไปที่หนึ่งตัวเดียวนะฮะหนึ่งในงวดนี้จะมาหลักไหนติดตามกันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์จีบันเด่นบนสองสูตรด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปก็จะมาต่อที่แอดปิมมี่สูตรเด่นสิบหน่วยล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มเต็มไปที่เจ็ดหลักหน่วยเนาะ ก็ออกมาที่ล่างคือห้าเจ็ดนะครับงวดใหม่นี้ล่าสุดวันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะก็จะมีเด่นสิบหน่วยล่างศูนย์นะครับหนึ่ง เจ็ดและเก้านะฮะเจ็ดมาอีกแล้วนะครับทุกท่านนะฮะจะมาหลักหลักไหนติดตามกันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปิมมี่สูตรเด่นสิบหน่วยล่างนะครับ ต่อไปก็จะมาดูที่แอดสตางค์สูตรเสียวบนเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับให้มาที่บนไปลงล่างซะงั้นห้าเจ็ด เป็นชุดตรงด้วยนะครับผมมาแก้ตัวใหม่นี้งวดหน้าวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้านะครับเลขวิ่งบนให้มาที่สามอัดหนักหนักไปที่สามตัวเดียวเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามเก้าและสามแปดที่เป็นจับชุดจับคู่สองตัวบนในงวดนี้ของแอดสตาร์นะครับ ใครที่ติดตามอยู่เนาะนะครับสูตรนี้คือสูตรเสียบนนะฮะแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดสตางค์นะครับ และข้อมูลต่อไปนะฮะจะเป็นสูตรนะครับจับคู่หรือชุดล่างอาจารย์เทพบรรลือ นะครับซึ่งว่าที่ผ่านมานะครับผ่านเฉพาะเลขดับล่างเนาะชุดจับคู่ไม่ผ่านสักชุดนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้านะครับเลขเด่นล่างประจำปีหกสิบห้า ให้มาที่หนึ่งเน้นๆตัวเดียวเลยนะครับชุดจับคู่นะฮะก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด อ่า หนึ่ง แปดและหนึ่ง เก้านะฮะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าจาก อ่า เทพบรรลือนะครับแล้วก็ชุดรองตั้งแต่สองห้า จนถึงห้าเก้าเลยนะครับตามนี้จากเทพบรรลือใครที่ติดตามอยู่เนาะรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเทพบรรลือด้วยนะฮะ แล้วก็ข้อมูลต่อไปจะเป็นของอาจารย์เทียนกงนะครับซึ่งว่าที่ผ่านมา เข้าให้มาที่บนแต่เป็นลงล่างคือห้าเจ็ดนะฮะก็เสียดายเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้านะฮะซึ่งเจ้านี้ ให้เข้ามาแล้วเนี่ยสี่งวดติดๆเลยนะครับมาลุ้นกันในงวดหน้าเนาะว่าจะเข้างวดที่ห้าอีกหรือไม่นะครับวันที่หนึ่ง มีนาคมนะฮะเลขวิ่งบนล่างคือหกชนหกตัวเดียวเลยนะฮะเลขวิ่งบนล่างคือหกตัวเดียวนะครับชุดจับคู่นะฮะก็จะมีสี่ หก สาม เก้า สาม หกและเก้า หกนะฮะจากเทียนกง แล้วก็จะมีสาม สี่ หกและหก สาม เก้าที่เป็นชุดสามตัวบนด้วยสองชุดเหมือนกันนะครับ เทียนกงใครที่ติดตามอยู่นะฮะใครที่ขอเข้ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากเทียนกงด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลของอาจารย์ แอดหนุ่มทำเพื่อวงการเนาะเป็นสูตรสรุปบนนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้านะฮะแต่เข้าชุดกันนะครับคือเก้าเจ็ดนั่นเอง และพลาดแค่แต้มเดียวเท่านั้นจะเข้าชุดสามตัวตรงแล้วสี่เก้าเจ็ดนะฮะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะเลขวิ่งแน่นอนให้มาที่แปดตั้งแต่ต้นงวดเลยนะครับเลขวิ่งบนไปที่แปดตัวเดียวนะครับซึ่งก็จะปักหลักไปที่หลักสิบบนแปดเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีชุดเน้นนะฮะคืออ่าตั้งแต่สามแปดสามจนถึงเก้าแปดเก้าที่เป็นชุดสามตัวนะฮะชุดเน้นสิบห้าชุดของอาจารย์หนุ่มทำเพื่อวงการนะครับ ชุดเน้นนะฮะคือจะมีแปดสาม แปดห้าและก็แปดเก้าที่เป็นชุดสองตัวบนชุดเน้นนะครับชุดกัน เก้าหกแปดเป็นชุดสามตัวแล้วก็หกแปดนะฮะชุดสองตัวบนด้วยนะครับผมชุดเน้นนะฮะมาแน่นอนจะมีสามแปดเก้า นะฮะ อ่า ห้าแปดสามและก็เก้าแปดห้าจากแอดหนุ่มทำเพื่อวงการใครที่ขอเข้ามารับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ หนุ่มทำเพื่อวงการด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณ ทุกทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์แอดนะแล้วก็เข้ามารับชม นะตลอดระยะเวลา ทั้งคลิปเลยนะครับผมขอขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ตลอดทั้งปีหกสิบห้าเลยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม